ช่วยลดกลิ่นอับ รีดง่าย สะอาดหอม ถนอมใยผ้า ชีวิตดีดี ไม่มีอับ
สนับสนุนโดย น้ำแร่ใหม่เจริญปุระ
คืออยากอธิบายความรู้สึกตอนนี้ให้คุณผู้ชมฟังมากเคยกินอะไรที่มันอร่อยมากๆแล้วแบบจะต้องหยุดกลางคันไหมคือแล้วกำลังหิวด้วยอ่ะ
ถูก
คือตอนนี้แบบโอ๊ยอยากจะให้จบรายการเร็วๆนะคะอ่ะ
ค่ะ
มาคุยกันต่อดีกว่านะคะยังไม่ถามเลยว่าร้านอยู่ตรงไหน
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะอยู่ถนนเจริญนครนะคะ
ค่ะ
ช่วงวัดเศวตฉัตรนะคะ
ค่ะ
ใกล้ปากซอยเจริญนคร
ค่ะ
ยี่สิบแปด ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเอ่อ search จี พี เอส ไปก็ search ว่าเจริญนครยี่สิบแปดได้เลยก็จะ
ค่ะเราอยู่
ค่ะ
ไปถึง
ริมถนนใหญ่ค่ะไม่ต้องเข้าซอย
ริมถนน
อืมค่ะ
ค่ะ
อืมติด
ก็คือเห็นป้ายหน้าร้านเลยจินตนาขนมเปี๊ยะไส้หมูหยอง
ค่ะมีค่ะ ค่ะเป็นป้ายผ้าใบสีแดงค่ะ
อ
ค่
อ่า เห็นง่า
า
ะ
ยค่ะ
เปิดทุกวันไหม
ค่ะ
เปิดทุกวันค่ะเปิดทุกวัน
คะ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
แปดโมงเช้าค่ะ ถึงสองทุ่มค่ะ
อ
แปดโมงเช้าถึงสอืงทุ่ม
ม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปถึงที่ร้านโทรสั่ง
ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ ค่ะ
อืม
โทรสั่งก็ได้ค่ะ
นี่บรรยากาศที่ร้านนะคะ ก็จะมี
ค่ะ
มีนอกจากขนมเปี๊ยะแล้วยังมีขนมอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ ตอนนี้ลูกสาวก็เริ่มทำพวกคุกกี้อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าวันไหนงานเยอะก็ต้องมาช่วยแม่
ค่ะ
อื
ก่อนแต่ถ้า
ค่ะ
ม
วันไหนงานน้อยหน่อยเขาก็จะทำคุกกี้ทำเค้กอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือผสมผสานกันระหว่าง
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ขนมของคนจีนกับขนมแบบว่าสากล
ค่ะ
ใช
หน่อยนะคะ
อัน
อย่า
่
นี้
งขนม
ค่ะ
อันนี้จะว่าจีนทีเดียวคนจีนก็ไม่เข้าใจ
<laughs> เพราะ
<laughs> อันนี้เป็นขนมฟิวชั่น
เพราะมันมัน
เรา
แล้วนะ
อ่ามันมันเป็นฟิวชั่นไปแล้ว
มีการดัดแปลงไง
อา
เพราะว่ามัน มันกินเป็น snack ได้เลยค่ะ เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามัน มันอิ่มด้วยนะคะ
แล้วถ้า
อืม
แล้ว
เกิดมีคนอยากจะรับเพื่อไปขายอย่างนี้มีจำหน่าย
นะคะ
เอ่อมีค่ะมีลูกค้าที่รับไปขายนะคะ
แบบราคาส่งไหมคะ
แต่ว่าเขาก็บวก
ค่ะ
บวกราคาเพิ่ม
อืม
ค่ะ
คือต้นทุนเราสูงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะขายราคาต่ำกว่านี้ก็ไม่ไหวเพราะว่า
ไม่ไหว
ค่ะ
เราต้องใช้ของคุณภาพค่ะ
อา เราเน้น
ค่ะ
ก็
เรื่องของคุณภาพนะคะ
เรา เราใช้คุณภาพจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าต้นทุนตั้งแต่เราผลิตเนี่ย จนถึงป่านนี้เราไม่เคยเปลี่ยนวัสดุ
อ
ต้นทุนื
ค่ะ
ม
การผลิตเพราะ
ค่ะ
อืม
มันเราต้องใช้ของคุณภาพทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเปลี่ยน เปลี่ยนรสชาติเนี่ยมัน
เปลี่ยนสูตรไปเรื่อย ๆอย่างเงี้ยลูกค้าอาจจะไม่ติดเท่าอย่างทุกวันนี้
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ใช่อย่างแต่ก่อนคุณแม่ทำคนเดียวใช่ไหมคะตอน
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
นี้ต้องมีคนช่วยกี่คนคะ
ก็ตอนนี้ลูกก็มาช่วยสองคน คือเขาเรียนจบโททั้งสองคนแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไปทำงานข้างนอกมันก็
อุ๊ย คุณแม่มี
ไม่
อืม
ธุรกิจดีขนาดนี้แล้วก็
ใช
<laughs> ก็เลย
มาแบบพัฒ
่
ให้ให้ให้ลูกมาช่วยพัฒนา
นาต่อดีกว่า
ต้องบอกว่า
ต่อค่ะ
ค่ะ
การขายขนมเปี๊ยะของคุณแม่เนี่ยเป็นทุนการศึกษาให้ลูกทั้งสองคนจบปริญญาโทเลย
ค่ะ โอ
ค่ะ
นะคะ
้ น่าชื่นชมมาก
ใช
ค่ะ
นะคะ
่ค่ะนะ
อ่าอย่างใครสนใจค่ะ สามารถโทรไปได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สี่ ค่ะ และ ศูนย์ สอง แปด หก ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ส่งทั่วกรุงเทพเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีส่งทาง อี เอ็ม เอสก็
อื ม
อืม
อ่า ส่งทางไปรษณีย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือลูกค้าโอน โอน
โอนเงินค่ะ
ค่าขนมอะไรมา แล้วก็เราก็ไปส่ง
ค่ะ
อี เอ็ม เอสให้
มีค่าส่งไหมคะ
ค่ะ
มีค่ะก็
นิดหน่อย
ค่ะ ก็ต้องชั่งตามน้ำหนักของ
อ๋
อืม
ไปรษณีย์ค่ะ
อ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นในกรุงเทพเนาะเป็น
เออ
เป็นเป็นในกรุงเทพเขาก็มีลูกค้าค่ะ
เป็น คิดค่าส่งยังไงคะ
ก็แล้วแต่ระยะทางนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มอไซค์รับจ้าง
ตามระยะ
อ่า
เจริญนครกับรามอินทรา ไกลมาก
<laughs>
เดี๋ยวขับรถไปเอาเองดีกว่านะคะ
ค่ะ เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ชิมไส้หมูหยองน้อง
เออ
ค่ะเชิญเลย
เพีย
เมื่อกี้คือ
เชิญ
ไก่หยอง
ไก่หยอง
ค่ะ
อ่า เราต้องชิมให้หมูหยองก่อน
โอเค
อันไหนเอ่ย
อัน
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 นี้
นี้ อัน อันนี้ป่ะคะ อันนี้ไก่ค่ะ อันนี้หมูอ่า
อ่า
น้องเพียรพี่วีให้น้องเพียรประเดิมก่อนอันดับแรก
ให้เพียรแบ่งให้ใช่ไหม
ถูกต้อง
เชิญเลยคนละชิ้น
ค่ะ
เมื่อกี้อ่ะเพียร
นะคะ
ก็ได้
อ่ะ
อุ๊ย ทีมงานบอกให้ชิมคนเดียวค่ะ
เมื่อกี้อ่ะเพียรแบ่งให้พี่วีแบบชิ้นใหญ่กว่าตัวเอง เพียรเซ็งมากเลย เฮ้ย มันไม่ครึ่งอ่ะ อุ้ย
ไม่เป็นไรพี่วีเอาอันเล็กได้ ให้น้องเพียรชิมอัน อัน อันใหญ่นะคะ
นี่ไส้แน่นเหมือนกันนะคะ
นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ สามารถที่จะแบบว่าติดตามนะคะ ขนม
อือฮึ
หลากหลายนะคะ ได้จากทาง Facebook Instagram หรือทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ว่าจินตนาขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ทาง ไอ จี กับ ไลน์ เนี่ยก็คือจินตนา underscore ขนมเปี๊ยะนั่นเอง
ทำงานไป
จ้ะ <laughs> เฮ้ย จริงๆนะ คือแบบก่อนเข้ารายการเพียรบอกว่าเพียรไม่ค่อยแบบได้ทานขนมเปี๊ยะ
อืม
เพราะว่าไม่ชอบ แต่พอเจออันนี้แล้วเพียรบอกว่าเพียรอยากจะ
ชอบมากแล้วเพชรจะซื้อกลับบ้านด้วยมันอร่อยมากจริงค่ะคุณผู้ชม
เออ เห็นไหม เต็มปากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
มันเต็มปากเพราะว่าไส้มันแน่นมากค่ะ
ใช่ อย่างที่บอกคือทานเป็น
อืม
snack ก็ได้นะคะ ทานเป็นของว่างก็ได้ ทานแบบจริงจังลองท้องตอนหิวก็ได้ค่ะนะคะเอาล่ะชิมแล้วนะจ๊ะ
อือหือ อืม ค่ะ เขาบอกให้สลับกันกินค่ะ
อืม
คือมันต้องใช้เวลาในการเคี้ยวนิดนึงนะคะ
อืมอืม
อ่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ให้คุณจินตนาฝากร้านหน่อยค่ะ
ค่ะชื่อจินตนานะคะ
อืม
อยู่เจริญนครใกล้ซอยยี่สิบแปดค่ะ
ค่ะ
เอ่อ เชิญลูกค้าทุกท่านมาแวะที่ร้านได้นะคะ
อืม
เรามีบริการทุกวันค่ะ
ค่ะ
ถ้าช่วงเทศกาลก็รบกวนลูกค้าช่วยสั่งล่วงหน้าค่ะ เพราะว่าเราไม่มีคนทำน้อยอะค่ะคือ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือสั่งล่วงหน้าสักประมาณกี่วันดีคะ
ทำกันในครอบครัวเอง อาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งในช่วงเทศกาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะคะ กล่องเล็กเนี่ยมี แปด ชิ้น เก้าสิบ บาทค่ะกล่องใหญ่มี
ค่ะ
สิบหก ชิ้นนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
นะคะ วันนี้ก็เป็นสินค้าดีๆที่เอามาฝากรวมถึงธุรกิจดีๆที่เริ่มจากกำไรแค่เล็กน้อย แต่ว่า
ค่ะ
ลูกสาวจบโทสองคนนะคะ
นี่ การันตีเรื่องคุณภาพด้วย เพราะว่าเราชิมแล้วอร่อยจริงๆค่ะวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ ขอบคุณคุณจินตนามากๆเลยนะคะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
แล้วก็หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณการแต่งหน้าของเราด้วยค่ะ
ค่ะ
จาก บี เอส ซี Cosmetology ค่ะ
ค่ะ แฟชั่นขนตา บี เอส ซี ปนัดดาค่ะ และชุดของวีนะคะ จาก Queen P ค่ะ
ค่ะ ต่างหูจากซีแวนคริสตัลด้วยนะคะ แล้วก็น้ำดื่มน้ำแร่จากใหม่เจริญปุระค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ